อยู่กับเยอรมันเยอรมันเกินครึ่งทีมด้วยโอ้ my god
อยู่เยอรมันเหมือนกันเนี่ยโอ้เปิดบูธเป็นพันอยู่เยอรมันของดีเลยเนี่ย
โอ้ ไม่คือมันยังเหลือสงครามโลกอยู่อะแล้วอยู่กับเยอรมันอะสภาพคือเยอรมันเกินครึ่งทีมอะสวีเดนอีกคนนึงอะ
<laughs>
กูที่เป็นฝรั่งเศสอีกหนึ่งคนอะกูต้องทำยังไง
ตรงนู้นมีอะไรบ้างอะเฮียหรือว่าไม่มี มันเป็นไปไม่ได้อะผมว่านั่นหรือว่ามันไม่มีจริง
ไม่ได้ที่มันจะไม่มี
ๆไม่ก็ผมเห็นเฮียวิ่งไปนู่นแล้วมันดูโล่ง
มีพาหน้าผมนะ
โอ้โห
ไปด้วย
อะไรวะ
ต้องบีบแต่เรียกนะ
ทำไมกูโดนรุมประชาทัณฑ์อย่างนี้เนี่ย
นี่ไงแต่ร้อยยี่
เออว่ามา
เข้ามาก็โดนตีน
ห้า แต่ร้อยยี่ห้าผมยิงละ
ก็จีบ
หน้าคุณมีคันหนึ่ง
สู้ๆนะครับพอดีว่าผมความเร็วสามสิบเอง กำลังทำความเร็วอยู่
ครับ ครับผมจะรีบสู้ๆครับ
<laughs>
กูรีบไปอะไรไอ้เหี้ย
แต่เราออกตัวอยู่
กูสู้กับตัวเองให้รอดก่อนตอนนี้กูสู้กับตัวเองให้ได้ก่อน
สี่สิบแล้วความเร็วผมสี่สิบแล้ว มาแล้วเนี่ยผมมาแล้วความเร็วผมห้าสิบแล้ว
Jesus มาเลยอ่ะ
หิวตีนวัยรุ่นนะไม่ใช่
มันแตกไปไอ้เหี้ย
อุ้ยโดนจนได้ ไม่ทันได้กลับตัว
ไม่ใช่เพลงหิวตีนวัยรุ่นนะดิ
โอ้ยข้างล่างเมืองกำลังเกิดขึ้นมา
แม่งปืนแตก ถอยยาว
ว่าไงสัตว์
ฮะ
อีแปดโอ้ my god อีแปด
เปิดธรรมดา
ว่าไง
เอาเลยดีกว่า
โอ้ยเหี้ยอู้แรงหนาวอู้
<laughs> หลุดไมค์มาเลยวะ
โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเว้ย อะไรวะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนมึงอะ
หลุดไมค์มาเลยวะ
ไอ้
ไอ้หมา
ไอ้เหี้ยทำไมผมนึกถึงไอ้นั่นวะไอ้เงียบเงียบ
อะไรนะเฮียว่าไงนะ
เอฟเฟกต์ทะลุจอ
ดีเย็น <laughs>
เสียงไอ้อ่านมันทะลุมาเลยอ่ะ
เฮีย เฮียโดนเล่นเราเหรอ
นี่ไกลไกล สวยแล้วเฮียไหลไปตุ๋ย ดูก่อน
สองเก้าสอง โอ้พยายามจัดพวกมึงพยายามมันจัด เอแอซิด
มีรถจีนจะวิ่งมาตรงนี้รถจีนใช่ทีแซด
ไม่มั่นใจร้อย วิ่งวิ่งมาไกลแบบไกลมากอะแต่แบบไม่มีใครสวนไม่มีใครทำอะไรเลย เครื่องแตก เว้ยซ่อมยี่สิบห้าวิฮอฮออย่าโผล่อย่าโผล่ฝั่งนั้นเหลือครึ่ง เป็นเครื่องบินกี่ลำวะ ได้ปะ โอเค วิ่งไปโน่นละอ๋อชนบ้านโอเค แตกแตกโอเค เฮียโดนเล่นละ สองสี่ โอ้โหสโมกอีกไอ้เหี้ย โอ้โหโคตรเยอะเยอะยังเหี้ยเลย สองสี่ตายไปแล้ว แซดเก้าเก้า ตายไปแล้ว หมดแล้วตรงเออะ ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว มีอีกตัวตรงนี้ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร รถที่อะไรวะ มึงโผล่มาดิ ยิงไปก็ฟาบติด อี อาร์ เอ เฮีย วันทรีซิโร่ฮอ ขึ้นสัญลักษณ์ฮอมาอย่างนี้